ครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีเข้าสู่ช่องบชน5 Channel นะครับวันนี้ก็ อยู่ด้านหน้านะครับผม ก็จะพาเพื่อนๆเดินชมบริเวณรอบๆโดยทั่วนะครับผมก็เดี๋ยว จะพาเพื่อนๆไปไหว้สรีระสังขารของหลวงพ่อรวยกันนะครับ เพราะตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าชัดหรือไม่ชัดนะครับเพราะว่ามันมองไม่เห็นนะครับแสงมันจะสะท้อนตรงหน้าจอครับ มันก็เลยไม่ทราบว่ามัน ชัดหรือไม่ชัดนะครับเพื่อนๆยังไงก็ รบกวน เพื่อนๆนะครับ เมนมาตามในคลิปก็ได้ครับว่าชัดหรือไม่ชัดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปด้านในนะครับ เที่ยวชมบริเวณรอบๆนะครับผม สำหรับด้านนี้ก็เป็นบ่อนะครับเป็นบ่อ มีศาลาอยู่กลางน้ำนะครับ ดูวิวไปนะครับ สำหรับวัดนี้ โดยประวัติผมก็ยังไม่ได้อ่าน ข้อมูลสำหรับวัดตะโกนะครับ ก็มาทำคลิปแบบ ก็คือไม่ได้ศึกษาประวัติอะไรมากมายก็คือมาทำคลิปแบบว่ามากราบไหว้ให้มันครบ9วัดนะครับตามที่ว่าบนเอาไว้ว่าจะทำช่อง YouTube ก็ จะมาไหว้พระแถวอยุธยาให้มันครบ9วัดนะครับผม ไปเราไปเที่ยวกันนะครับเพื่อนๆ สำหรับวัดนี้ก็มีไก่นะครับก็มีไก่เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกับวัดใหญ่ชัยมงคลครับ อันนี้ก็เป็นด้านข้างของศาลากลางน้ำนะครับเพื่อนๆ ก็จะมี ศาลาครับ อยู่ สองหลังนะครับ ที่อยู่ว่าที่เป็นศาลากลางน้ำนะครับ เชื่อมต่อกันนะครับเพื่อนๆ มองไม่เห็นหน้าจอเลย ยังไงเพื่อนๆก็ ทนดูไปนะครับ เพราะมันย้อนแสงไม่เห็นหน้าจอว่า ปรับโฟกัสตรงไหนได้นะครับ ก็จะเห็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ สำหรับในวันนี้ก็ รอบๆสระ บ่อน้ำนี้ก็จะมีนะครับ รูปปั้นนะครับ <coughs> รูปปั้นพญานาคนะครับ เพื่อนๆจะมี พญานาคมีอยู่สองตนนะครับ ซ้ายขวานะครับสำหรับทางเข้า ภายในศาลาครับ ภายในศาลาก็จะมีวัดอาจจะมีพระพุทธรูปนะครับไว้กราบไหว้นะครับ อยู่สองที่เลยครับสองจุดนะครับเพื่อนๆ สำหรับทางนี้นะครับเพื่อนๆก็ จะเป็นทางเข้าไปทาง ที่ตั้งของสรีระของสังขารของหลวงพ่อรวยนะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะพาเข้าไปด้านในนะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ